สวัสดีค่ะทุกคน Hey guys, it's me หวายหวายเองนะคะ
สวัสดีครับ Jack_Jarupong แบล๊กแจ็คนะครับ
เป้าหมายของหวายนะคะ ในปีหน้าต้อง fierce กว่าเดิม ต้องมี confidence เยอะกว่าเดิม อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะแล้วความมั่นใจของเราอ่ะ มันก็ต้องแบบว่า drop ลงมาบ้าง หวายก็เลยอยากที่จะให้ตัวเองเนี่ยมี confidence มากขึ้นในปีหน้า แล้วก็ fierce แบบไม่ care world ไปเลยสิคะ
อยากจะเรียนยิมนาสติกตีลังกาได้สามารถแบบ half moon kick ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่อยากทำมาตั้งหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยได้ทำนะครับ
อยากที่จะให้ทุกคนนะคะเข้าใจกันมากขึ้นแค่นั้นเองเลยค่ะ ของขวัญปีนี้ก็จะรู้สึกดีมาก ถ้าทุกคนเข้าใจกันค่ะ
ขอให้โควิดหมดแล้วกันเมืองจะได้กลับมาคึกคืนอีกรอบนะฮะอยากให้ของขวัญแฟนๆเป็นสิ่งลึกลับซับซ้อนในจักรวาลเป็นเพลงซิงเกิลพิเศษของเรา XOXO นะครับมีทั้งแจ็คมีทั้ง วาย มีทั้ง Atlas มีทั้ง 4EVE แล้วก็น้องๆ trainee ด้วยก็เป็นเพลงที่ส่งความสุขให้กับแฟนๆในปีหน้านะครับแล้วก็รวมถึงซิงเกิลของแจ็คที่กำลังจะมาเร็วนี้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ